สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมตุ้ย MADTOY นะครับ วันนี้ผมตุ้ย MADTOY แน่นอนอย่างที่เห็นนะครับ เราใส่ชุดทหารสุดเท่มา เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศการรีวิวนี่รถถังบังคับนะครับ รุ่นหายากนะครับ เยอรมัน Panther นะครับผมเจอตัวเยอรมัน Panther ตัวนี้ก็ถือได้ว่าเป็นรถถังที่น่าจับตามอง แล้วก็น่าจับกระเป๋าตังค์ควักตังค์มาซื้อโดยด่วนเลยนะ เพราะเป็นรถถังที่หายากมากๆครับ นอกจากคำว่าหายากเนี่ย ยังไม่พอนะ เป็นรถถังที่มีประวัติศาสตร์อย่างมากมายครับ อย่างตัวเยอรมัน Panther เนี่ยก็เริ่มย้อนหลังกลับไปเลยตั้งแต่ช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะครับ ก่อนหลังจากนั้นเนี่ยในช่วงของฮิตเลอร์นะฮะที่เขาใช้ในการทำสงครามนะครับ ถัดมาก็จะใช้อยู่ในช่วงเวลาสั้นๆครับ แค่ประมาณ 2-3 ปีครับ ไม่เกินนี้นะครับ หลังจากนั้นก็จะมีรถถังเจ้าตัวเยอรมัน Panther นะฮะเวอร์ชัน2เวอร์ชัน3นะครับ ตามออกมานะครับทำลายล้างหรือว่าการทำลายคู่ต่อสู้ครับ เป็นระดับปานกลางนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นค่อยพัฒนาต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัว original นะครับ หรือเวอร์ชัน1นะฮะเวอร์ชันแรกเลยนะครับ ของตัวเยอรมัน Panther นะครับ จะเป็นยังไง โอ้โห ว้าว คันใหญ่มากๆเลยอะ นี่ โอ้โห นี่เหมือนจะคันใหญ่กว่าคันก่อนๆอีกนะเนี่ย แล้วที่สำคัญเลยนะ เขาทำสีมาให้เรียบร้อยเลยด้วยครับ แกะมาเลยดีกว่า นี่รีโมทนะครับ แบตเตอรี่ที่ชาร์จ กระสุนบีบีกันนะครับ กระสุนบีบีกันเนี่ยก็จะเป็น6 มิลลิเมตรนะครับผม คือหมายความว่าถ้าเกิดว่าเรายิงจนหมดหรือว่าจนหายไปเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวครับ เพราะกระสุน 6 มิลลิเมตรเนี่ยซื้อตามร้านบีบีกันทั่วไปได้ครับ ก็หาง่ายครับตัวนี้ ว้าว ดูดีเท่โหด บึกบึนนี่อะไรเอ่ย อ๋อนี่ไง นี่ก็จะเป็นพวกแผงวงจรต่างๆไม่ใช่แผงวงจรเรียกได้ว่าเป็น model kit ละกันครับเอาไว้ตกแต่งเพิ่มรายละเอียดนะครับให้ดูสมจริงมากยิ่งขึ้นครับดูเท่มากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะมี คนขับให้ด้วยนะครับผมคนขับแล้วก็จะมีในส่วนของ อันนี้เป็นอะไรอุปกรณ์ต่างๆครับ ตัวนี้จะมีจอยของรีโมทนะครับเป็นตัว stick นะครับที่เรามาใส่ตรงรีโมทนะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับ ลูกลอกสติ๊กเกอร์ครับผมเอาไว้ประดับตกแต่ง นี่น้ำมันควันครับไฮไลท์เลยนะน้ำมันควันครับต้องมีทุกกล่องครับ เอาไว้เติมน้ำมันควันนะฮะก็เหมือนที่บอกถ้าเกิดว่าใครถามว่าเอ๊ะน้ำมันควันหมดถ้าทำยังไงจริงๆผู้ผลิตเขาก็จะบอกว่าเขาคือน้ำมันละหุ่งนั่นเองครับก็สามารถซื้อหาตามร้านทั่วๆไปได้ครับน้ำมันละหุ่งนี่นะครับร้านก่อสร้างร้านอะไรก็ได้ครับทั่วๆไปครับ แล้วก็ วิธีใส่น้ำมันนะ ผมก็จะบอกได้เลยว่าเวลาท่อเขาอยู่ตรงไหนนะครับที่น้ำมันออกมาเราก็ใส่ย้อนไปเลยครับใส่ประมาณครั้งหนึ่งไม่เกิน15หยดก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับผม นี่ข้อเขาจะเป็นข้อๆเลยนะเนี่ยพอดีแบบ เหมือนรถจริงเลยครับเขาจะแยกแบบเป็นอิสระเลยนะครับแต่ละล้อนะครับถือได้ว่างานแบบงานสวยแล้วก็ดูคันใหญ่มากๆเลยนะครับกับตัวรถถังเยอรมันแพนเทอร์นะครับผม โอเค เดี๋ยวจะหาว่าพูดมากเกินไปละเรามารีวิวกันเลยดีกว่าว่าเวลาเราเล่นเจ้าเยอรมันแพนเทอร์คันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปชาร์จแบตแล้วก็ไปรีวิวกันเลยดีกว่า let's go yeah โอเค เดี๋ยวเรามาดู option ของรีโมทกันนะครับตัวนี้คือปุ่ม start นะนี่ start แล้วก็จะมีของปืนกลแล้วก็ปืนยิงปืนฮะ แบบนี้ นี่ โอเค ก็ยิงปืน นี่มีควันด้วยนี่เดี๋ยวถอยหลังให้ดูก่อน ว้าว สุดยอดเลย โอ้เท่จริงๆว้าว สมจริงมากๆครับ เท่เท่ ขับช้าไวตามมือได้เลยนะ นี่โอเคเดี๋ยวเราลองมาเดินหน้าถอยหลังกัน คันใหญ่บึกบึน ดูเลยน่าเกรงขามมากๆครับ ป้อมปืนขึ้นลงได้ นี่ขึ้นลงได้ ซ้ายขวาได้นี่ นี่ลงได้ครับ กดยิงได้ โอ้โห เขาจะมีแสงเลเซอร์นำทางด้วยนะ โอ้โห ยอดเลย โอ้โห ถือได้ว่าเป็นอาวุธที่น่ากลัวมากๆครับในยุคสงครามโลกครั้งที่2นะครับ โอเคครับแน่นอน ตามธรรมเนียมของ MADTOY นะครับ เราก็จะมีหน่วยกล้าตายนะครับ มาทดสอบนะฮะช่วงล่างของเจ้ารถถังนะครับ Panther นะฮะเยอรมัน Panther นะครับ นี่ และเป็นหน่วยกล้าตายทั้งหลายนะครับมาละ โอเคเดี๋ยวเรามาทดสอบช่วงล่างกันดีกว่า ถอยก่อน นี่มาละ เดี๋ยวเราจะให้เป็นกระต่ายนะครับ โอเค แนะนำตัวหน่อยนะครับนี่ชื่ออะไร ผมชื่อ A ครับ ส่วนผมชื่อ B ครับ A กับ B นะครับนี่ก็ A กับ B นะครับมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าเขาจะมาทดสอบช่วงล่างของรถถังให้นะครับ อะไรนะพี่ผมต้องทดสอบช่วงล่างรถถังเหรอ ไม่ผมไม่อยากทดสอบ ไม่ได้ครับต้องทำนะครับโอเคเดี๋ยวบังคับเลยละกันให้จับนอนนะครับ อย่านะพี่ตุ้ยอย่า นะอย่า ไปมาละ ภาพนี้มีเด็กความรุนแรงนะครับเด็กห้ามดูนะ ถูกทับไปแล้ว โอ้ นี่เป็นภาพที่มีความรุนแรงมากๆครับ โอ้โห นี่มีถอยหลังทับ โอ้โห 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 อ้อ โอ้โหทับแขนอีก โอเค เอาเป็นว่าภาพมันอาจจะดูสยดสยองเกินไปนะครับ พี่ตุ้ยแมดทอยก็กลัวน้องๆ จะเห็นภาพที่น่ากลัวเกินไปนะ เดี๋ยวเราหยุดการรีวิวการ ทดสอบช่วงล่างไว้เท่านี้ก่อนละกันนะ ก็เป็นคำเตือนนะฮะว่าถ้าไม่ เชี่ยวชาญแล้วก็ไม่ติงต้องจริงนี่ทำคลิปอย่างนี้ไม่ได้นะ <laughs> โอเค ก็ถือได้ว่า จบกันไปแล้วนะสำหรับคลิปการรีวิวของเยอรมัน Panther นะครับผม อย่าลืมแล้วกันใครท่านใดชื่นชอบนะ ก็โทรสั่งกับตุ้ยแมดทอยได้เลยนะ ก็จบกันไปแล้วสำหรับการรีวิวจากตุ้ยแมดทอยนะครับผม กับเจ้าตัวเยอรมัน Panther นะครับ รถถังสเกล1:16 สุดเท่คันนี้นะครับ อย่าลืมแล้วกันหากท่านใดชื่นชอบในของเล่นคุณภาพของเล่นนำเข้าสุดเท่ว่ามันคุ้มค่าจริงๆครับ แล้วก็น่าเล่นน่าสะสมเป็นอย่างมากครับ โทรสั่งซื้อกับตุ้ยแมดทอยได้เลยนะ ที่เบอร์นี้นี่ 084-764-6457 นะครับ ย้ำนะ 084-764-6457 ร้านแมดทอยมีเว็บไซต์ด้วยนะครับ www.madtoy.com ย้ำนะครับ www.madtoy.com ชื่อนี้มีแต่คุณภาพบริการส่งสินค้าทั่วประเทศครับ แล้วก็หากท่านใดไม่อยากพลาดคลิปเด็ดๆ จากตุ้ยแมดทอยคนนี้นะครับ กด Subscribe ใน YouTube ด้วยนะ แล้วเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ จะไม่พลาดการรีวิวของเล่นสุดเท่จากตุ้ยแมดทอยคนนี้ครับ โอเค วันนี้ตุ้ยแมดทอยขอตัวลาทุกท่านไปก่อน ยังไงพบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นอะไร แล้วเราพบกัน วันนี้ขอตัวไปเล่นรถถังแล้วนะ บ๊ายบาย เย้ รักแฟนคลับทุกคน จุ๊บจุ๊บจุ๊บเย้ ถ้าหากว่าท่านใดไม่อยากพลาดคลิปการรีวิวของเล่นสุดเจ๋งจากตุ้ยแมดทอยคนนี้ อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะครับผม กดเลยนะ กด กด กด